ไหนอะ
มันแท้
มันไว้อย่างเงี้ย
ดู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 หลุมนู้นนะครับ
แต่ร่างกายจะไม่ไหวแล้ว
หลุมนู้นเอาเอาเอานี่ออกก่อนเอามีดออก ดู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 
เยอะแยะเลยว่ะ
ดูดูพี่กันอีกดิ
เยอะแยะไปหมดเลย
หลิกลิกลิกกัน
นี่ให้เขาดูว่ามันติดเลยนี่
ดูดูสำลิด
นี่เห็นแล้วว่า
ดูดูดู เอาดูพี่กันดิ
โอ้โหอันนี้ไม่น่าลึกว่ะอยู่ตื้นๆวะ
ถ่ายดิ ครับ
กระปุกมันกลมไหมขึ้นก่อนวะ เดี๋ยวกูจะรอนะ
ขันแล้วครับ อันนี้เห็นแล้วขันสำลิด
เออ ขึ้นนะล่อขึ้นก่อนแล้ว
ดูนี่มาดูนี่
มากันเรามาป้ามินี้ดีกว่า
มาดูหลุมนี้อีก
มันอยู่ไหนนะ อื้อหือเจี๊ยบสะเทือนหัวโคตรหัววะ
โอ้ยเฮ้ยขึ้นเป็นทองเลยของกู
โอ้โห นี่นี่มาดูหลุมนี้อีก
เฮ้ย
ดูหลุมนี้อีก
เฮ้ยไอ้ทศของกูขึ้น
อ้าวนี่อีกเหรอ
อืมไอ้หลุมเนี้ยไอ้หลุมเนี้ยกว้างหลุมนี้กว้างมาก
เป็นทองเลยวะ
นี่มันตั้งแต่นี่มานี่เนี่ย
นี่ดูดูดูหลุมนี้นี่ดูหลุมนี้นี่
เฮ้ยเฮ้ย กูว่านะ มึงติดอันไหนมึงขุดอันนั้นเลยนะ
หลุมไม่เยอะจังวะ นี่นี่นี่ดูนี่นี่
ชอบเป็นหลุมเยอะๆอย่างเงี้ยสด
หมูเก่งหลบหน่อยดิจะถ่ายรูป
นะสดดี
โอ้ยเดี๋ยวมันเห็นนะว่าเราอยู่ไหนป่ะ
ไม่เป็นไรนี่
ตรงนี้อีกไอ้ทศ
ตรงนู้นอีกหลุมนี่มาดูนี่อีกหลุมนี่
เออ ทาสานแบนกะเลียล้วนๆ
โอ้โห สุดจัด วันนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบหลุมไปแล้ว